สวัสดีครับทุกคนครับผมToppJirayutนะครับ และนี่ผมก็อยู่กับทางพี่ก้านะครับ ซี อี โอ ของ Wisesight เป็นผู้นำทางด้านของ Social Listening นะครับของประเทศไทย ปีนี้ก็ โชคดีมากนะครับมา Summer Davos กันจัดครั้งแรกในรอบ สี่ ปี จากหลังจากที่เขาหยุดไปที่ประเทศจีน นะครับเพิ่งมาจัดใหม่ก็มีผู้นำจากประเทศไทยมามี Bitkub มี Wisesight แล้วก็มีพี่พอล A-Commerce ก็มานะครับแล้วก็ทาง เอส ซี จี นะครับพี่ป้องจาก เอส ซี จี ก็มานะครับแล้วก็มีพี่อาร์มให้มุก
มีพี่อาร์มจากแบรนด์
แบรนด์
แบรนด์คอนซัล
มีทั้งหมดห้าบริษัทนะครับ ครั้งนี้ก็ มีผู้นำมาทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย คนจาก เก้าสิบ ประเทศ นะครับอย่างที่ Winter Davos เนี่ยตอนนั้นมีผู้นำทั้งหมด สามพัน คน คนที่มาครั้งนี้เนี่ย จะเป็น คนที่คนทุกคนกำลังจะรู้จักในอีกสิบปีข้างหน้า ปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียง นะครับอ่า influence ก็ค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆเป็นคนที่ทำสิ่งที่เป็นโลกอนาคตมากกว่า นี่นี่คือธีมของ Summer Davos แต่ถ้าไปที่ Winter Davos เนี่ยก็จะเป็นธีมที่ พูดถึงปัญหาปัจจุบันไม่ได้พูดถึงโลกอนาคตว่าปัจจุบันโลกกำลังเผชิญปัญหาอะไรบ้าง แล้วทุกคนที่เดินไปที่ Winter Davos เนี่ยก็จะเป็นคนที่ทุกคนรู้จักที่เห็นกันในทีวีอยู่แล้วบิลเกตซาเทียซึ่งนี่ก็เขาก็กลับมาจัดใหม่ที่เมืองเทียนจิน นะครับใน หนึ่งพันห้าร้อย คนเนี่ยก็จะมีคนที่มาจากทวีปของพวกเรา Southeast Asian Region เนี่ยมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็มาอีก เก้าสิบ ประเทศทั่วโลกก็ค่อนข้างจะเป็น global นะครับค่อนข้างจะ global ทีเดียว นะครับส่วนตัวผมเนี่ยก็มีมาพูดสองเวทีนะครับเป็นเวทีที่พูดเกี่ยวกับอนาคตการการศึกษาแล้วก็พูดถึงเรื่องของ เอ็น เอฟ ที นะครับ Digital Asset สินทรัพย์ดิจิทัลนะครับก็ก็เดี๋ยววันนี้ผมกับทางพี่ก้าจะมาสรุป ธีมต่างๆมีจดไว้เยอะมากเลยนะครับไว้ในหนังสือนะครับว่าเราได้เรียนรู้อะไรกันมาบ้าง ต้อง disclaimer ก่อนนะทุกคนคือ World Economic Forum เนี่ยจัดสามวันก็จริงในครั้งนี้เนี่ยแต่ session เยอะมาก และผมกับพี่ก้าก็ไม่ได้เข้า
เป็น
session เดียวกันตลอด
วิ่งเข้าเข้าเข้าออกใช่ใช่รู้รู้กันคนละเรื่องกัน
ต่างคนต่างวิ่ง ตาม session นะครับตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งก็ต้องมี
ตอนนั้น
morning round table breakfast แล้วว่ากินข้าวกับใครเวลากินข้าวกินอย่างเดียวไม่ได้นะต้องไปนั่งฟังนั่งพูดนั่ง participate ด้วย ตอนเย็นก็มี dinner talk
ก็ขอบคุณท็อปมากๆที่เชิญมาแล้วก็ชวนมานะครับตอนแรกเนี่ยของผมในฐานะที่เพิ่งมางานครั้งนี้เป็นครั้งแรก เราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะตัวเองเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้หรือเปล่าเพราะว่า World Economic Forum ส่วนใหญ่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็เป็นเศรษฐกิจของโลกงานอย่างนี้ครับมันก็เปิดโลกมากเลยเพื่อเราจะได้เห็นว่าอะไรคือความท้าทายของโลกเราเห็นความท้าทายในเรื่องการลดคาร์บอนการเห็นความท้าทายในเรื่องการศึกษาที่เขาเราพูดถึงใช่ไหมจากอดีตเรากำลังมีความท้าทายเรื่องการเงินในตอนนั้นท็อปน่าจะเข้าไปแชร์ค่อนข้างเยอะมีความท้าทายเกี่ยวกับเรื่อง การเมืองระหว่างประเทศว่าสงครามเกี่ยวอะไรว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันไม่ไม่ไม่ work จะเป็นยังไงบ้างเราเห็นถึงความสำคัญของประเทศในกลุ่มอาเซียนที่มีอิทธิพลต่อทางเอเชีย นะเราเห็นหลายเรื่องเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นการเปิดโลกมากเราอยากให้ คนที่เป็นผู้นำในประเทศไทยเนี่ย ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการ contribute ในเวทีโลกแบบนี้ก็ได้ อาจจะไม่ต้องไปที่ ยู เอ็น ก็ได้เพราะนั่นเป็นส่วนไหนเกี่ยวกับเรื่องระดับชาติใช่ป่ะ เศรษฐกิจก็มาได้นะครับ เอ็น จี โอ มาได้ครับเนี่ยก็คือเราเห็นรัฐมนตรีของแทบจะทุกประเทศเลยนะ
อืมอืมนายกของเวียดนาม
เราเห็นนายกของเวียดนาม
เวียดนามมาเปิดเปิดเปิดเวทีด้วยการเคลมว่าเขาเป็นประเทศที่โตเร็วที่สุดในอาเซียน โอ้โหเจ็บปวดมากเขาพูดเลยว่าเขาโตเร็วสุด
แล้วเราต้องไปนั่งฟัง
ผมก็อยู่ใน session นั้นด้วยเขาเคลมว่าเขาโตหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งเขาก็พยายามที่จะเตรียมพวก green transition เหมือนกัน digital transition เหมือนกัน ซึ่งเขาบอกว่าเขา manage เรื่อง inflation ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยเขาเขา took action ทันทีเขาเขา take action เร็ว ไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นนะครับเรื่องของ unemployment อะไรทุกอย่างเนี่ย ถือว่าสูงมาก employment สูงมาก ไม่มีปัญหาอะไรนะครับหก หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ growth
รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาของประเทศกลุ่มยุโรปตะวันออกเขายกมาบอกว่าเขาพัฒนา ไอ ที ในประเทศเขายังไงในรอบ สิบถึงยี่สิบ ปี แล้วทำให้ ไอ ที ของเขามัน advance มากๆ ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นเป็นหลักๆที่ผมเจอเป็น inspiration ที่ดีมากๆ
มีใครคนไหนที่ที่กล้าประทับใจเป็นพิเศษไหมครับในทริปนี้ที่ได้พูดคุยกันได้เข้า session เขา
โอ้โหเยอะเยอะเยอะจริงๆ แล้วก็ต้อง list เลยเราผมไม่สามารถพูดได้รู้พูดได้หมด แต่เราเห็นคนที่ มีผลกระทบจริงๆว่าว่าตั้งแต่เราเอาคนที่ทำสาย Data Analyst เช่น Data Privacy มานั่งคุยกับคนที่เป็นเจ้าของเหมืองแร่ที่ใหญ่ที่สุดในจีน แล้วบอกว่า เอ ไอ กับเทคโนโลยีสามารถที่จะช่วยเหมืองแร่ได้อย่างไรทั้งที่เราก็รู้ว่าในโลกนี้ต้องการลดคาร์บอนมากขึ้น แต่ เราก็คิดว่าเฮ้ยเอามางั้นธุรกิจเหมืองแร่ของคุณน่าจะแย่สิเขาบอกไม่ได้แย่เลยเขาเอา ไอ ที เทคโนโลยีมาเพิ่ม efficiency ทำให้เหมืองแร่เขาอะมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราเห็น ซี อี โอ ของ Tech Startup หลายตัวนะครับกับแนวคิดที่ไม่ได้แค่ทำธุรกิจของตัวเอง แต่ว่าส่งเสริมและ contribute อะไรหลายๆอย่างไปให้โลกนี้ได้ด้วย เราเห็นการมาบนนี้ครับว่าเอาจริงๆสนุกมากแล้วก็ได้เห็นว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของ World Citizen แล้วเราจะ contribute ตรงนี้ได้ยังไงนะครับ ก็จริงๆรายละเอียดเนี่ยเราคงได้แชร์กันไปเรื่อยๆได้นะครับว่าท็อปน่าจะมีอะไรเยอะ
ครับ ก็จริงๆ อย่างเมื่อกี้ที่พี่ก้าวพูดเนี่ยว่าโอ้มี ซี อี โอ จากเหมืองแร่โอ้ที่คนที่จะมาที่นี่ได้ก็คือเป็นเบอร์หนึ่งทุกทุกสถาบันของทุกๆองค์กรครับ ซี อี โอ ของ Foxconn ทุกคนรู้จัก Foxconn ใช่ไหมครับเขาเป็นบริษัทที่ใหญ่มากก็มา อ่า Vice President ของ Tencent นะครับก็มานะครับ Internet Circle นะครับคนที่สร้าง Stablecoin ยู เอส ดี ซี Jeremy ก็มาเจอกันอีกแล้วในที่นี้ ซึ่งอ่า Alibaba ก็มา TikTok ก็มา
คนที่เป็นเจ้าของ conglomerate ใหญ่ใน เอ่อกัมพูชา
โอ้
ก็มา
ท็อปมีมีท็อปในกัมพูชาจะมี Big Family อยู่ ห้า Family ก็มาเจอ สอง ใน ห้า Family ที่เขาเป็นเจ้าของ conglomerate ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเมื่อกี้พี่พี่ก็ได้แชร์หลายประเด็นนะครับผมอาจจะขอลง detail ให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้น อย่างเมื่อกี้บอกว่าบริษัทใหญ่เดี๋ยวนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างเพื่อกำไรอย่างเดียวได้นะแต่เขาต้องสร้าง impact ให้กับโลกด้วย รู้ไหมครับว่ามันกำลังจะมีอย่างผมเข้าไปใน session หนึ่งพูดเรื่องของ อี เอส จี ซึ่งเขาบอกว่านี่คือจะเป็น measurement ใหม่ที่ทุกบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะครับภายในปี สองพันสามสิบเนี่ยนะครับจะต้อง con- ต้องมี reporting standard ใหม่แปลว่าเราต้องเป็นบริษัทที่ไม่ใช่แค่ทำกำไรอย่างเดียวนะแต่ต้องทำต้องทำเพื่อสังคม stakeholder management ไอ้ S เนี่ยมันแปลมาจาก stakeholder เมื่อก่อนเนี่ยบริษัทจะอยู่รอดก็แค่เปิดแบบเพื่อเสิร์ฟผู้ถือหุ้นอย่างเดียว แล้วพนักงานก็จะไม่ได้มี motivation อย่างนั้นก็บอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการทำ survey ทั้งหมดของพนักงานบอกว่ารู้สึกว่างานที่เขาทำไปแล้วไม่ค่อยมี meaningful เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเน้นเรื่อง อี เอส จี นะครับทำเพื่อสังคม meaningful impact ต่อโลกมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือตัว S ส่วนตัว G เนี่ยก็ต้องเน้นเรื่องของ ซี จี sustainability corporate governance ที่ดีขึ้นเพราะว่าโอ้ในยุค recession นี่คือเขาจะไม่ได้เน้นการเติบโตอย่างเดียวแล้ว แต่เขาจะเน้นลงบริษัทที่ยั่งยืนทำกำไรได้จริง stable business model นะครับซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่ประเทศไทย เอส เอ็ม อี จะต้องปรับตัวหรือบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงก็พูดเลยนะครับว่าเนี่ยเขากำลังจะมีเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามนะครับเฟสหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ก่อนที่ต้อง conform กับ อี เอส จี report ขึ้นมาแต่เฟสสามเนี่ยเขามองไปถึงขนาดที่ว่าบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเวลาซื้อขายกับใครที่อยู่นอกตลาดหลักทรัพย์เนี่ยไอ้ network ของการทำ transaction พวกนี้ของคนที่อยู่ใน second layer เนี่ยก็ต้องทำเพื่อ sustainability เหมือนกันใช่ไหมครับเรื่อง net zero เรื่อง carbon neutrality นะครับซึ่งเรื่องของ เอ ไอ ก็สมมติสำคัญมากที่จะ apply แทบทุกทุก industry จนกระทั่ง Davos ปีหน้าเนี่ยเขาจะตั้งธีมขึ้นมาชื่อว่าธีมของ เอ ไอ นะครับนี่คือธีมหลักเลยนะครับที่เขาจะมาปฏิวัติหลายอุตสาหกรรมมาก key หลักๆก็คือเป็น Digital Green Revolution นะครับนี่คือทิศทางที่โลกกำลังขับเคลื่อนไป ใครจะทำฝั่งของ Digital Economy ก็ต้องดู Opening Remarks เขาบอกว่าประเทศจีนตอนนี้เศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยขึ้นถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ของประเทศแล้วนะครับแล้วเขาบอกถึงอีกไม่นานเนี่ยคนที่เป็น Vice Chairman ของ ไอ เอ็ม เอฟ ที่ทางประเทศจีนส่งไป เขาก็บอกว่าในอนาคตเศรษฐกิจดิจิทัลจะเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน ภายในปี สองพันสามสิบห้า นะครับประเทศจีนก็จะมี middle class จะต้องยกกำลัง Chinese middle class คนระดับกลางเอาเนี่ยจาก สี่ร้อย ล้านเป็น แปดร้อย ล้านคนนะครับภายในแค่ สิบ ปีข้างหน้า ซึ่งนี่จะเป็นกลุ่มกำลังซื้อมหาศาลที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ประเทศจีนนะครับแล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยเขา digital native ถูกไหมครับเขาเขาคุ้นชินกับ e-commerce ที่ตอนนี้กำลังจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า cross border e-commerce ในการซื้อขายกัน นะครับ ซึ่งเนี่ยผมจดอยู่ global growth เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์มาจากประเทศจีนแล้วนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มาจากเอเชียแปซิฟิกโอ้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือส่วนใหญ่ของ
ของ
ของโลก
โลกแล้วเราก็อยู่ในนั้น
เราก็อยู่ในนั้นนะครับ แล้วเราก็เข้าไปใน session ของ อาเซียน Leader
อืมมีรัฐมนตรีฟิลิปปินส์มีอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการค้าของอินโดนีเซีย
มาเลเซีย
ใช่ไหมครับ
มันก็มีรัฐมนตรีมากันแล้วเราก็ ขึ้นไปแชร์ผลัดกันแชร์กันนะครับ ว่า forum เนี้ยเราควรจะผลักดันอาเซียนของเราต่อไปยังไงบ้าง พูดถึงเรื่องของห้ามทะเลาะกัน เดี๋ยวอดกินกันหมดอดได้รับ investment เพราะ investment กำลังจะไหลเข้ามาในอาเซียนเยอะมาก
ไม่ขายของแย่งกัน
ไม่ขายของแย่งกัน ไม่ไม่ไม่ตัดกำลังตัดแข้งตัดขากันเอง ไม่งั้นอดกินกันหมด
ผมทำทำเสนอในเรื่องการสร้าง standard ร่วมกันให้ได้ก่อน
อ่า
จะได้ไม่ต้องขายของร่วมคือเราจะได้รู้ว่าไอ้ของพวกนี้เรียกว่าดีพอแล้ว ที่เราจะสามารถไป present กับกับ region อื่นได้ แล้วที่เหลือก็คือแชร์กัน contribute กันก็ได้ ถ้าเรามี standard เดียวกัน มีการท่องเที่ยวในคุณภาพแบบเดียวกันเพราะว่าเราก็ agree กันเนาะว่าคงไม่มีใครเป็นเลิศในเรื่องการท่องเที่ยวของ Southeast Asia เพราะว่ามันมันน่าเที่ยวกันหมด ประมาณนี้แต่ในเรื่องการส่งออกล่ะในเรื่องการดึงดูดนักลงทุนอะไรประมาณนี้เราก็เชื่อว่าตัวมันมันควรจะคุยกันได้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวพวก cross border insight เนี่ยมันน่าจะช่วยเราได้เยอะที่ทำให้เราเข้าใจประเทศเพื่อนบ้านได้มากขึ้นว่าจริงๆเนี่ย จุดแข็งจุดอ่อนของประเทศเพื่อนบ้านเป็นอะไรบ้างแต่ไม่ใช่เอามาเพื่อเอาชนะ แต่เอามาเพื่อเสริมเสริมกันมากกว่า
Head ของ ดับเบิลยู ที โอ ก็กันใน session หนึ่งที่ผมเข้าไปเนี่ยเขาก็บอกว่า ตอนสังเกตว่าตอนเกิด Industrial Revolution ช่วงแรกๆเนี่ยโอ้ยสินค้าทำมันถูกลงเรื่อยๆที่ผลิตจากประเทศจีนตอนนั้นคือ revolution ในยุคแรกแต่พอ เอ ไอ มาเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเกิดแบบเดียวกันกับการบริการ ไม่ใช่สินค้านะแต่การบริการจะถูกลงเรื่อยๆเพราะ เอ ไอ มันมา automate หลายๆอย่าง แล้วตอนนี้เขาก็พูดเรื่องของ cross border data protection เขาบอกประเทศที่จะมั่งคั่งที่สุดในอนาคตคือประเทศที่มี data เยอะที่สุด ซึ่งจีนก็อยู่ในหนึ่งในประเทศนั้น ที่กำลัง on track ที่จะเป็นประเทศที่มี data แล้วก็มั่งคั่งเยอะที่สุด แล้วก็เริ่มมีกฎหมาย แม้แต่ ดับเบิลยู ที โอ เนี่ยเขียนเข้าไปบัญญัติเลยว่าในอนาคตเนี่ยจะต้องมีเรื่องของ data protection ของแต่ละประเทศ use of data อย่างไร ซี อี โอ ของ Foxconn ก็บอกว่าเราไม่ควรจะหยุดการพัฒนาของ เอ ไอ นะ เขาบอก เอ ไอ เป็นเหมือนสมองคน สมองเนี่ยจะประมวลได้ก็ต้องมีข้อมูลใส่เข้าไป In other words ก็คือบอกว่าอย่าไปหยุดเทคโนโลยีมันเลย เอ ไอ เนี่ยจะเปลี่ยนโลก แล้วมันจะมี argument ด้วยว่าถ้าไปหยุด เอ ไอ เนี่ยจริงๆมันเป็น ข้อข้อถกเถียงในมุมที่ว่าเขาอาจจะเก็บเทคโนโลยีไว้ของ ที่ตัวเองจะได้ไม่ต้องแชร์ไปกับที่อื่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะเกิดการความความไม่เท่าเทียมกัน อันนี้เป็น Minister ของ Digital Transformation ของสโลเวเนียเขาบอกว่าจริงๆ เราไม่ต้องไปหยุดการพัฒนาของ เอ ไอ นะ แต่เราควรจะมา agree ตรง design principle ว่าอันไหนควร อันไหนไม่ควร อันไหน ก้าวก่าย human rights อะไรเกินไป นะครับ แล้วรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลของฟิลิปปินส์ก็บอกว่าเราโชคดีมากในอาเซียนเห็นที่เรากำลังจะจับมือกันเนี่ยมันไม่เหมือนยุคในยูโรโซนที่จับมือกัน ตอนนั้นเทคโนโลยีไม่พร้อม แต่พอยุคเราจับมือกันเนี่ยโอ้ยเรามีเทคโนโลยีที่ทำให้ cross border payment มันเกิดขึ้นได้แล้ว instant payment มี standard เดียวกันอ่า goods and services custom clearance ต่างๆให้มี standard เดียวกันทำให้เป็น one ASEAN strong ให้ได้
ไม่เกิด transparency
ครับ
frictionless
อ่า transparency ความโปร่งใสนะครับที่จะเกิดขึ้น
เราพูด
อีกเทรนด์หนึ่งก็คือเรื่องของ green
ฟรีครับ
โอ้
สำคัญมากเรื่อง
ทุก session ที่มีแต่ climate หมดเลยใช่ไหมเป็นหลัก
net zero แล้วเราจำเป็นเรื่องเราต้องเร่งแล้วนะในปี สองพันสามสิบ ใช่ไหมเราจะต้องเริ่ม net zero แล้วเรื่องเรื่องนี้มี awareness อยู่แค่บางๆในประเทศไทยแค่นั้นเองในขณะที่ทั้งโลกมันไปกันหมดแล้วเรามีการวัดผลมากมาย แล้วก็เอา เอ ไอ เข้ามาช่วยวัดผลด้วยในเรื่องการลดพวก waste ต่างๆ ในกระบวนการทั้งกระบวนการการก่อสร้างกระบวนการทุกทุกกระบวนการเลย อย่างเช่นมันมีไอเดียของการพวกเอาเซ็นเซอร์ต่างๆ เข้าไปติดนะครับ ถ้าเป็น keyword เราไป search คำว่า digital twins ที่เราจะเกิด ถ้าเรา detect ว่าเครื่องจักรหรืออะไรบางอย่างมันกำลังจะพังก่อนที่มันจะพังได้เนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนได้แล้วตรงนั้นเนี่ยมันจะลด waste หรือว่า toxic เนี่ยและไอ้พวกนี้มันทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วถ้าเราสามารถที่จะ quantify มันได้หรือว่าวัดผลมันได้ เราจะรู้เลยว่าเทคโนโลยีพวกนี้มันสามารถที่จะช่วยโลกยังไงได้บ้าง ก็คือทำให้แค่ของมันไม่พังเนี่ยมันก็เพิ่ม efficiency ได้มหาศาลแล้วอันนี้ผมมองเห็นว่ามันเป็นเรื่องของบริษัทเทคโนโลยีที่สามารถมีส่วนช่วย เกี่ยวกับเรื่องพวก green energy เรื่องเอ่อ decarbonization ใช่ไหมเป็นคำที่เราได้ยินตรงนี้เยอะมากๆ
ประเทศจีนก็ยังพูดชัดเจนว่าไอ้พวก green หรือ net zero หรือ energy transition เนี่ยจะเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีเขา
ใช่
เขาเป็น center อีกแล้วของ energy transition ยุโรปก็จะเป็น center เหมือนกันของ climate technology ซึ่งจะทำยังไงให้เทคโนโลยีมันเข้าถึงนะครับอย่างเมื่อวานนี้ที่ไปอะไร Climate Community Leader Dinner มีรัฐมนตรีของนามิเบียจากแอฟริกา เขาพูดดีมากเลย Brandon ซึ่งเป็น President ของ World Forum ก็ถามว่านามิเบียถ้ามีคนถามคุณว่าคุณเอ่อให้คุณบริโภคน้อยลงหน่อย คุณสร้างตึกน้อยลงหน่อย เพราะคุณไม่ว่าคุณจะปล่อยคาร์บอนที่ที่ประเทศคุณเนี่ยทั่วโลกมันไม่มีพาสมันไม่มีพาสปอร์ตเลยว่าไอ้คาร์บอนมันก็ไหล
คาร์บอนห้ามไป
ไหลไปประเทศอื่นอยู่ดี ถึงแม้ว่าประเทศอื่นเขาจะทำดีหมดแล้ว แต่ถ้าคุณยังทำบาปอยู่เนี่ยทุกทุกคนก็โดนกระทบหมด แต่ประเทศอื่นเนี่ยเขาทำบาปไปเรียบร้อยตอนที่โลกยังโอเคอยู่ไม่เป็นไรแต่คุณกำลังเจริญเจริญเจริญเติบโตแล้วเนี่ยคุณห้ามกินห้ามทำลายโลก คุณจะโอเคเหรอเขาก็บอกเขาพูดบอกดีมากเลย อย่างนั้นคุณก็อยากให้เราเนี่ยทำผิดพลาดเหมือนคุณสิ
อืม
โดยที่เอาเทคโนโลยีที่ตอนนี้มันพร้อมอยู่แล้วเนี่ยมี spill over มาที่นามิเบีย
ก็คือเขาแชร์มาจะได้ไม่ลงครับเดิม
ใช่เขาจะได้ leapfrog ครับผมเขาจะได้ leapfrog ข้อผิดพลาดของประเทศอื่นที่ไปทำลายโลกมาก่อน เขาก็ยังสามารถที่จะ sustain consumption ของเราให้บริโภคได้เท่าเดิม หรือได้มากขึ้นด้วยซ้ำไป แต่เปลี่ยนกระบวนการผลิตทั้งหมดให้เป็น green โดยเอาเทคโนโลยีที่เขาคิดค้นที่เกิดขึ้นแล้วในยุโรปมาใช้ที่แอฟริกา นะครับนี้ก็เป็นไอเดียที่แบบก็ดีใช่ไหมครับ เมื่อกี้ closing remark เขาบอกว่าไม่ได้พูดอย่างเดียว แต่มีลงมือทำด้วย
มี initiative เกิดขึ้น
initiative อ่า initiative ทั้งหมด ยี่สิบห้า initiative ที่เกิดขึ้น อันแรกเลยอ่า Energy Transition Index เดี๋ยวจะมี index ออกมาเห็นที่เขากำลังจะ launch แล้วตอนนี้มีจีน ฝรั่งเศส ยู เอส สามประเทศหลักที่ขับเคลื่อนเรื่องเรื่องของ net zero ทุกคนรู้จัก Paris Agreement อยู่แล้วเรื่องคาร์บอนเครดิตเนี่ยยังไงก็ต้องเข้าใน Paris Agreement นะก็มีเนี่ยมีฝรั่งเศส มีจีน มี ยู เอส สองขั้วอำนาจนะครับถึงแม้ว่าเขาจะทะเลาะกันทางด้านอื่นนะครับทุกคนจับมือกันเรื่องของ net zero movement นี่เป็น initiative ที่สองที่ตกมันได้นะครับแต่เรื่องของ conflict ด้านอื่น เขาก็พูดชัดเจนว่าใน opening remark วันเปิดงาน ยู เอส อยู่ตัวคนเดียวไม่ได้ จีนอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้ ไม่มีใครอยู่ได้ด้วยตัวตัวเองแล้วในยุคนี้ มันต้องอยู่ด้วยกัน แปลว่าต่างคนต่างต้องพึ่งพาอาศัยกัน แต่ decoupling ที่เขาพูดเนี่ย มันจะเกิดแค่เทคโนโลยีอย่างเดียว เขาหมายถึงแค่ไอตัวเทคโนโลยีที่แย่งไอคอมพิวเตอร์ชิปอะซึ่งตอนนี้มันอาจจะดูเป็นปัญหาเล็กๆ แต่ไอชิปอาจจะเป็นตัวกำหนดทิศทาง เทคโนโลยีเป็นตัวกำหนดทิศทางโลกในระยะยาว อาจจะ lead ไปที่เป็น bigger problem หรือปัญหาที่ใหญ่ขึ้นในระยะยาว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยประเทศจีนบอกว่าอีกไม่นาน infrastructure ทั้งหมดจะต้องเปลี่ยนใหม่ for fourth industrial revolution เข้ามาเห็นไหมครับ ซึ่งไอเทคโนโลยีตอนนี้ที่เขาแย่งกันที่ไต้หวันชิปอะไรต่างๆ มันจะ lead to bigger problem เพราะว่ามันจะเป็น infrastructure ที่ใครคุมเทคโนโลยีที่ใหม่ล่าสุดของโลก แย่งอำนาจกันในเกิด social political issue ที่เขา
Geopolitics
geopolitics แล้วทะเลาะกันนะครับ
การเมืองระหว่างประเทศ
แต่ต้องแยกให้ออกนะว่าเขาทะเลาะกันเรื่องของเทคโนโลยี แต่ยังไงสองประเทศนี้ขาดกันไม่ได้ แต่ผมที่ผมประทับใจที่สุดคือ คือครั้งนี้สีจิ้นผิงไม่ได้มานะครับ president ไม่มา แต่คนที่มาก็คือนายก
นายกลี่เฉียง
ลี่ ซึ่งเขาก็พูดเลยว่าประเทศจีน open open up to the world มันต่างกับตอนมกราที่ไปเนี่ยโอ้ธีมของดาวอสคือ fragmented world โลกมันแตกเศษส่วน แต่จีนเขาพูดแล้วพูดอีกว่าเขาเป็นคนที่เข้าหาทุกคน เขาอยากจะซื้อขายทำธุรกิจกับทุกคน
เขาอยากเปิดเปิดมากขึ้น
เขาเปิดเขาบอกเขาอยู่รอดไม่ได้ โลกอยู่รอดไม่ได้โดยการต่างคนต่างทำอะไรของตัวเอง แต่เขายอมรับว่าตอนนี้มันมีสอง barrier ที่เกิดขึ้นมา อันแรกคือเป็น physical barrier ก็คือโควิดเนี่ยทำให้ supply chain มันเปลี่ยนหน่อยเขาก็พูดความจริงว่าในอนาคต Foxconn เป็นคนพูดอันนี้ ซี อี โอ Foxconn ก็บอกว่าในอนาคตเนี่ย manufacturing จะไม่ได้กระจุกตัวอยู่ที่จีนแต่จะเป็น regional manufacturing เขาก็ต้องมีการ de-risk supply chain ตัวเองเป็น regional supply chain แล้วก็จะมี invisible barrier ที่มันมองไม่เห็น ก็คือ
พวก discrimination พวกเทคนิคพวกความเหลื่อมล้ำต่างๆ
อ่า อ่า ใช่ดีอ่าความเหลื่อมล้ำระหว่าง global north global south คนที่อยู่ global south เนี่ยสองสองในสามประชากรโลกทั้งหมด คือประเทศที่กำลังพัฒนา ประเทศที่พัฒนาเนี่ยก็คือผู้ล่าอาณานิคมเก่าหนึ่งในสามแต่คุม climate technology อยู่คนเดียวตอนนี้ที่เข้าถึงเทคโนโลยีก่อนคนอื่นอีกแล้วทำยังไงให้มันเข้าเทียมกันมากขึ้น หรือจีนอเมริกาที่เกิด decoupling เนี่ยมันก็มี invisible barrier ตรงนี้ แต่จีนในครั้งนี้เขาพูดแล้วพูดอีกคำว่า collaboration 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 เขา open up
Cooperation collaboration we are together
อ่า
openness
ใช่
ย้ำย้ำค่อนข้างมากและย้ำจากผู้นำจีนเลยนายกพูดชัดว่าจีนจะ put one แล้วก็คนอื่นเนี่ยช่วยเติมสิ่งต่อข้างหลังก็ให้หน่อย ซึ่งมันก็ค่อนข้าง strong ของเขาคือคือเหตุท่าทีของประเทศจีนว่าเราอยากช่วยกันแต่จีนแต่แบบเป็นผู้นำในเรื่องการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ เราก็บอกว่าถ้าไม่มีศูนย์ตามหลังนะไอ้วันข้างหน้าเราไม่มีประโยชน์
ผมพูดได้ดีมาก
เออก็หกจากโควิดที่ผ่านมาทำให้จีนเนี่ยเขาเปลี่ยนท่าทีในการที่จะทำงานก็เริ่มอยู่จากแต่ก่อนว่าฉันทำอะไรก็ได้ได้ทุกอย่างเออเพราะว่าเราเป็นมหาอำนาจแต่ตอนนี้จีนก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราเปิดในการที่จะช่วยช่วยกัน แก้ปัญหามากขึ้นเพราะจีนคนเดียวแก้ปัญหาโลกนี้ไม่ได้
อืม
อันนั้นผมว่าตัวนี้ก็เป็นโอกาสแหละโอกาสของเราด้วยในฐานะประเทศไทยโอกาสของ Southeast Asia ในการที่จะกระโดดขึ้นมามีพื้นที่นะครับประมาณนั้น
อืมซึ่งนอกจากเขาพูดว่า collaboration แล้ว together openness แล้วเนี่ยเขาพูดด้วยว่ามันไม่ใช่ zero sum เราต้องสร้างเป็น win-win situation มันต้อง win ด้วยกัน initiative อื่นที่มีการ launch ใน ยี่สิบห้า อันเนี่ยก็คือ หนึ่ง one T tree หนึ่ง trillion tree ก็จะตรงกับไอ้ net zero green supply chain นะครับ green digital revolution ทุกคนต้องจำคำนี้ก็จะมีการปลูกต้นไม้อีกหนึ่ง trillion ต้น ซึ่งเยอะมากๆเลย
ซึ่งซึ่งบ้านเราก็ตามเรื่องนี้อยู่นะบ้านเราก็พยายามออกแบบพวกนี้มากขึ้นอย่างน้อยมันในกรุงเทพเรื่องเอเชียที่อันพอสตโบทำแล้วประมาณ
อืมซึ่งก็จะทำให้เราสามารถที่จะมีคาร์บอนเครดิตจะเป็น green gold นะและทองคำสีเขียวในอนาคต
หรือเวลาเราคุยเรื่องคาร์บอนเครดิตกับในวงเนี้ยทุกคนก็จะพูดหมดเลยทั้ง Southeast Asia หรือเกียนะแต่เขาเว้นประเทศไทยโบไว้อันหนึ่งเพราะว่าเขาไม่แน่ใจว่าท่าทีคาร์บอนเครดิตประเทศไทยจะเอายังไงกันแน่
อืมก็ต้องรีบปรับตัวกันครับไม่
ปรับตัวกันครับลองดูทำอะไรกันได้บ้าง
ประเทศไทยอาจจะถูกตัดจาก supply chain ของโลกนะครับซึ่งนอกจากเรื่องของ digital revolution green revolution เนี่ยเราพูดถึงเรื่อง reskill upskill คนด้วย human capital ว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของ skill ทั้งหมดจะต้องเปลี่ยนไปภายใน ห้า ปี แปลว่าพูดง่ายๆทุกคนครึ่งหนึ่งของความสามารถของทุกคนตอนนี้จะใช้ไม่ได้อีก ห้า ปีข้างหน้าจะต้องกลับไปเรียนหนังสือใหม่ พัฒนาตัวเองใหม่ one billion learners ภายในปี สองพันสามสิบ และในอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยก็คือหนึ่งในสามของประชากรโลกทั้งหมด ก็คือ สองพัน กว่าล้านคน เราก็ต้องหาวิธีมี skill set ใหม่ๆที่ทำร่วมกับเทคโนโลยีใหม่ๆให้ได้
เขาเขาเรียกว่า same job แต่ new skills ก็คือทำงานเดิมแหละแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ได้เพื่อเพิ่ม efficiency ผมเห็นรัฐมนตรีของตูนิเซียแล้วก็สโลวีเนียพูดเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาคนในประเทศนั้นเพื่อโฟกัสเรื่อง ไอ ที มากเขาเน้นเรื่อง infrastructure ทางด้าน ไอ ที เขาเน้นในเรื่องการส่งออกเอ่อ patent ไปที่ทั้งอิสราเอลแล้วก็อเมริกา ประมาณนี้เลยเพื่อเพื่อทำให้เขาเขารู้ว่าศักยภาพประเทศเขาอะไม่สามารถที่จะทำ commercialize ของเทคโนโลยีทางด้านไอทีได้เพราะเขาไม่ใช่จีนไม่ใช่อเมริกา แต่ว่าเขามีคนที่เขาสามารถที่จะคิด ผมไปเจอสตาร์ทอัพที่ สร้าง Database ที่ encrypt ซึ่งปกติใช่ไหม encrypt แต่ปกติ encrypt ต้อง decrypt เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะ query ทำ database ที่เขา query database คือค้นหาข้อมูลใน database ทั้งทั้งที่มันยังเข้ารหัส โดยที่ไม่ต้องขอรหัส ซึ่งก็แบบผมฟัง pitching แล้วก็แบบโอ้คือคือเราอะยังคิดไม่ถึงเลยว่ามีนวัตกรรมพวกนี้แล้วแล้วมันพวกเนี้ยเสร็จแล้วด้วย พี โอ ซี เสร็จแล้วด้วย แล้วอยู่ใน stage ที่กำลัง raise fund กับ รัฐบาลอิสราเอลหรือรัฐบาลอเมริกา ซึ่งก็แบบคน funding อ่ะไม่ใช่ วี ซี หรือ ซี วี ซี แต่คน funding เป็นระดับรัฐบาล
ฝั่งของ education สิ่งที่เป็นโอกาสคือ green transition นะนี่คือ skill set ที่ทุกคนต้องรีบปรับตัวกัน green transition ใครมี green นี่เป็น capital skill สำคัญมาก ไม่ตกงานแน่นอน climate school มหาลัยต้องก่อตั้งแทนที่จะก่อตั้ง business school มี เอ็ม บี เอ จบมาเต็มประเทศไม่ได้แล้วตั้ง climate school เพื่อที่จะมี green transition อันที่สองคือ tech transition นะครับทำยังไงให้มี digital transformation skill มากยิ่งขึ้น
ก็ energy transition
energy transition อันนี้ก็สำคัญมาก ตอนนี้เขา agree World Economic Forum เขาทำสำเร็จในการ agree เรื่อง skills taxonomy แปลเป็นภาษาไทยคือพูดตกลงความความหมายตรงกันว่า skill ของโลกอนาคตคืออะไรบ้างที่โลกจำเป็นต้องมี ตกลงพร้อมกันในฝั่งบริษัทที่หาหาพนักงาน กับประเทศต่างๆส่วนใหญ่เป็น soft skill เพราะ hard skill เทคโนโลยีจะทำงานแทนเรา อันที่สองเขาเริ่ม set up สิ่งที่เรียกว่า education accelerator ในแต่ละประเทศต่างๆ อย่าลืมนะประเทศไทยอาจจะต้องติดต่อ World Economic Forum ไหมมาช่วย set up education accelerator ในประเทศไทยเพื่อที่จะให้ทุกคน นะครับสามารถที่จะ reskill upskill ตัวเองนะครับไปข้างหน้าได้
โดยที่สำคัญเรียกที่ถูกต้องอย่างที่โลกนี้เรียกกันด้วย ว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยในโลกนี้เขาเรียกว่าอะไร หลาย ๆ ครั้งเราเจอว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยเราไปบัญญัติศัพท์ใหม่ที่โลกนี้เขาไม่ได้คุยกับเราเลยทำให้ไอ้สิ่งที่เรากำลังทำเป็นหลายอย่างมันก็ดีแล้วมันวิ่งวิ่งไปทางนั้นแหละ แต่เพียงแค่มันไม่ได้ connect the dot to the world เนี่ยเราก็พูดเรื่อง Chat จี พี ที เยอะมาก
อืมใช่
ที่นี่ว่าเอ่อ generative เอ ไอ นะครับการที่เอา เอ ไอ มาช่วยมนุษย์ตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างได้ผมบอกว่าต่อไปเนี่ย Data ทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ที่ เอ ไอ ให้ เอ ไอ ตัดสินใจให้เราแทนเขาก็เลยทำให้บางอย่างเนี่ยไม่ต้องพึ่งพามนุษย์ในเรื่องที่จะต้องทำงานเหมือนเครื่องจักรต่อไปนะไม่ต้องให้มนุษย์ตัดสินใจเครื่องจักรตาม pattern ตาม guideline ซึ่งพวกนี้ครับอยู่ในทั้งอุตสาหกรรมการผลิตอุตสาหกรรมเหมืองแร่ในอุตสาหกรรมพวก อิเล็กทรอนิกส์ production นะครับทำพวกนี้ได้หมดเลยว่าเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าโลกเทคโนโลยีกับโลกของเศรษฐกิจโลกอ่ะมันเริ่มเข้ามานะแล้วก็ผู้นำทุกๆองค์กรอย่างเงี้ยเขา aware เรื่องนี้มากๆถ้าหลายคนยังไม่รู้ครับก็คือตอนนี้ประชากรอินเดียมีมากกว่าประชากรจีนแล้ว
ใช่
นะเขาก็จะบอกว่าภายในปี สองพันห้าสิบ เนี่ยการเติบโตของคนในแต่ละ region ต่างๆโลกมันจะเปลี่ยนไป บอกว่าภายในปี สองพันห้าสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ population ของโลกอ่ะจะเหลือแค่สองทวีปคือเอเชียกับแอฟริกา ซึ่ง สองพันห้าสิบ ก็คือจากนี้ไปแค่แค่ ยี่สิบ ปีหมายถึง generation ลูกของเราจะได้เจอสภาพนี้แล้วเพราะงั้นเนี่ย diversity มันก็เลยจำเป็นว่าแล้วก็ไม่มีใครที่จะต้องเลือกแล้วว่าฉันจะอยู่ฝั่งอเมริกา ฉันจะอยู่ฝั่งจีน หรือฉันจะอยู่ฝั่งไหนก็ตาม แต่มันจะเป็นเรื่อง multipolar ว่าในแต่ละ กลุ่มขั้วอำนาจในแต่ละ region เนี่ยมีมี polar ของตัวเอง แล้วที่เหลือก็คือพึ่งพากัน แล้วก็ใช้วิธี adjustment เขาเชื่อว่าวิทยาศาสตร์จะเป็นตัวหลอมรวม ความคิดที่แตกต่างกันได้ เพราะว่าวิทยาศาสตร์กับเทคโนโลยีมันจะช่วยทำให้ เราอะรวมพลังกันและแก้ปัญหาโลกนี้นั่นก็อยากอยาก add ว่าเอาจริงๆเนี่ยต่อให้มันเป็นการเมืองระหว่างประเทศอะมันมันมี impact กับบ้านเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็มีผลว่า investment ก็จะไม่เข้า หรือส่งออกก็จะไม่ออก แล้วเราก็ไม่มั่นใจจริงๆว่าตกลงเราจะเอาตัวไหนกันแน่ในทั้งในระดับสตาร์ทอัพและในในระดับสเกลของสตาร์ทอัพก็ควรเข้าสนใจเรื่องนี้ด้วย อันนี้เป็นส่วนเสริม
โอเค แล้วก็เรื่องสุดท้ายผมเห็นโน้ตนิดนึงคือ Metaverse ยังไปต่อนะครับยังไงเขาเชื่อว่าเราจะต้องมี Digital Twinning เกิดขึ้นมา แล้วเราจะใช้ Metaverse เนี่ยในการแก้ไขปัญหาที่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะทำได้ยาก อย่างเช่น car crash ในการทดสอบรถชนเป็นร้อยครั้งอย่างเงี้ยเขาก็จะมี simulation หรือการสร้างโอลิมปิกที่จะต้อง flow กับ เก้าสิบ ประเทศ จะต้อง run through fire drill อะไรต่างๆ ตอนนี้เขาบอกเทคโนโลยีเนี่ยถึงจุดที่มันพร้อมแล้ว computing power inflection point fourth industrial revolution เนี่ยไม่ใช่ hype นะสรุปยังไง Metaverse ยังไงก็ต้องไปสู่นี้นะ
แอปพลิเคชันของมันจะเริ่มมีมากขึ้นแล้ว
ก็โอ้ดีมากแล้วก็หลังจากเลิกงานก็มี side event มี งานให้ทุกคน connect ได้ได้กันใหม่ก็เยอะเลย
นำบัตรหมดเยอะมากนำบัตรหมดไปเกือบกล่อง
เอาจริงๆผมเสียดายมากเอามาไม่พอหมดตั้งแต่วันแรกแล้ว
ผมได้นำบัตรไป ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ดีครับไอ้บัตรพวกนี้มันก็เป็นดิจิทัล
อีกสองวันก็ไม่ได้เจอ อ่าใช่ใช่
ตีตีกันต่อใช่ครับแล้วสุดท้ายมันก็กลายเป็น network ที่ใหญ่มากขึ้นเพราะว่ามันมันกลับมาเปิดโลกในยุคที่เอ่อเราน่าจะลืมๆกันไปแล้วโควิดมันทำให้เราไม่ได้ไปไหน
ครับ
คราวนี้ก็เริ่มเริ่มกลับมามากขึ้นแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงในหลายๆประเทศรวมถึงตัวเราเองด้วยว่ามันน่าจะมี มันน่าจะมีโอกาสใหม่ๆใครมองเห็นก่อนนะครับก็สามารถที่จะ เอาไปทำประโยชน์ทำให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับโลกนี้ได้อย่างน้อยเราสองคนมาเรารู้แล้วแหละว่าโลกมันจะเป็นยังไง
อืม
เอออยาก
โอ้ยเห็นโอกาสเยอะมาก
ใช่ไหมครับก็ก็เลยคิดว่าเอาจริงๆอ่ะก็เลยอยากเชิญแหละนะครับใครสนใจเนี้ยก็พยายามติดตามติดตามเรื่องพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับการรู้ว่าโลกมันเป็นยังไงเป็นโอกาสที่ดี
ครับก็ประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวเราอาจจะต้องเดี๋ยวไปไปทัวร์
เดี๋ยวไปทัวร์
เดี๋ยวเขาจะมี tech tour นะครับพามีทั้งอะไรนะ
ใช่
river tour ที่พาไปดู
cultural tour ไปดู
อ่า cultural tour
โรงงานผลิตเครื่องบินไปดู
ใช่ Airbus อ่า
server farm มีเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองติดตามตามสื่อเรื่อยๆ
อ่าเดี๋ยวเราจะตกตกทัวร์แล้วเดี๋ยวเราต้องรีบไปก่อนนะครับก็ประมาณนี้ครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับจาก Insight ที่ผมกับพี่ก้าได้เรียนรู้มานะครับในสามวันที่ World Forum Summer Davos ของจีนที่เทียนจินผมกับพี่ก้าอาจจะต้องขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ